สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนานะครับ มื้อนี้ อยู่กับช่องอีสานบ้านนาคือเก่าครับ มื้อนี้สิไปขนฝุ่นลงนาครับ ขนฝุ่นลงนา ฝนตกมาก็หาเล่นขี้วัวก่อนครับ เล่นขี้วัว เอาฝุ่นลงนาก่อนครับ ฝนตกมาแล้วก็สิได้ฮอดเวลาทำไร่ทำนาแล้วครับ สิเป็นจั่งใดครับ แดดฮ้อน ทรงฮ้อนนี่ครับ แดดมื้อนี้ สิไหวบ่บุนี่ครับ โอ้ แดดก็ฮ้อนครับ แดดฮ้อนแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ บรรยากาศ ตอน 9 โมง 10 โมงครับ แดดก็เริ่มฮ้อน ฝนตกมาแล้ว ก็ต้องได้เวลา ขนฝุ่นลงนาครับ ฝนตกมาหญ้าก็เริ่มเขียว ก็สิไปขนฝุ่นลงนาไว้ครับ บาดนี้ จักสิได้จักเที่ยวมื้อนี้ แดดก็ฮ้อน ถ่าเบิ่งพี่น้อง ถ่าเบิ่ง นี่ครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขนฝุ่น นี่ครับ คอกวัว ขึ้นเต็มแล้วครับพี่น้อง นี่ด้วยรถไถครับ ขนด้วยรถไถ หน้าเดินตามครับ นี่คอกฝุ่น คอกขี้ครับ ขี้วัวครับ ปุ๋ยคอกครับ นี่ครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก นี่ครับ คอกวัวครับ นี่ครับ แม่นครับทางนี้ นี่ขึ้นเต็มแล้วครับ พร้อมออก ลงไฮ่ลงนา ขึ้นคราวเดียวรถบ่ใหญ่ครับ แป๊บเดียวก็เต็มแล้ว แล้วอีกบ่กี่เที่ยวครับนี่ นี่ เหลือบ่หลายครับ สิไปฮะ นาครับบาดนี้ ตามไปครับพี่น้อง มาครับ มาฮอดท่งไฮ่ท่งนาแล้วพี่น้อง นี่ ขี่รถมอไซค์มาครับ บ่ได้ขี่รถไถ ครับ รถไถเก็บรถมาแล้ว ขี่มอไซค์ออกมาก่อนครับ โอ้ย น้ำหลายแท้วะ ขี่รถมาครับ นาไกลเติบครับ ประมาณ 2 โล เลยเขาขับรถไถมาก่อน ผมก็ขี่มอไซค์ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปถ่าเพิ่นอยู่นาพุ้นครับ มาฮอดแล้วครับนี่ สิมาใส่นี่นะครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเก่าครับนี่ นี่ นี่ครับนี่ โอ้ แดดฮ้อนครับมื้อนี้ แดดก็ฮ้อนครับ สิมาใส่นี่แหละครับนี่ มันสิเป็นจั่งใดครับ ปีนี้ ฝนเริ่มมาแต่หัวปีแล้วครับ รถไถกำลัง พุ้นครับ กำลังมาพุ้น นี่ครับ มาแล้ว มาแล้ว ไปทางพุ้น ร้อนพุ้น นี่ครับ วิถีอีสานเฮา บ้านนอกคอกนาเฮาครับ ว่าเวลาเฮาก็ต้องทำนาครับ ถึงเวลา ได้เวลาปลูกข้าว ลงไปได้บ่เรา นี่ครับ รถติดครับ รถติด รถติด สิได้จักเที่ยวบ่นี่ครับมื้อนี้ ใส่ปุ๋ยคอกครับ ไปแล้วครับ ลงนาอยู่ โอ้ ถอย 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 ถอยอีก ถอยอีก ติดขี้ดินหน่อยๆ ครับ ฝุ่นหนัก ฝุ่นเปียก ฝุ่นเปียก ฝุ่นเปียกครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ลงไปแล้วพุ้น ลงไฮ่นาแล้วครับ นี่ถ้าจะไปย้ายเป็นกองเป็นกองครับ ไปไวแล้วครับบาดนี้ เดี๋ยวผมไปซุกรถก่อนเด้อ ลงเรียบร้อยแล้วครับนี่ ย้ายเป็นกองเป็นกอง โอ้ เกือบบ่รอดครับ รถติด รถติด ติด เป็นไถนาหุด อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้นำไปด้วยครับ สวัสดีครับ